สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ theTabbiesWorld Channel ค่ะสำหรับวิดีโอในวันนี้นะคะ ก็ตามหัวข้อเลยว่าทับทิมจะมาแชร์ประสบการณ์การไปเป็นครูสอนหนังสือในโรงเรียนอยู่ สองเดือนครึ่งนะคะ ก็จะบอกว่ามันเป็นแบบความฝันหนึ่งในชีวิตเลยก็ว่าได้ ก็คือทับทิมมีแม่เป็นครูเนาะคุณแม่เคยเป็นครูมาก่อน เพราะฉะนั้นตอนเด็กก็จะมีแม่เป็นไอดอลถูกปะที่แบบเฮ้ยโตมาแล้วอยากเป็นครูอะไรเงี้ยเวลาครูให้เขียนเรียงความแบบว่าโตขึ้นฉันอยากเป็นอะไรโตขึ้นอยากเป็นครูอะไรประมาณนี้นะคะ แต่พอโตขึ้นมาแล้วเนี่ยมาเรียนในกรุงเทพโดนระบบทุนนิยมฝังหัวเข้าไปก็เลยแบบ ระบบข้าราชการระบบครูทั้งหลายก็เอาออกไปก่อน <laughs> คือไม่ได้อยากเป็นอะไรขนาดนั้นแล้วแต่ลึกๆในใจเราก็ชอบสอนเด็กไงชอบทำกิจกรรมกับเด็กเพราะทับทิมเป็นเด็กกิจกรรมทำกิจกรรมกับเด็กมาตลอดไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่สมัยมัธยมมหาลัยแล้วก็เรียนจบมหาลัยก็ยังทำอยู่นะคะอาจจะเป็นแบบออกแนวครูอาสาออกค่ายทำค่ายรับน้องหรือสอนหนังสือหรือทำเล่นเกมอะไรอย่างงี้นะคะคือทำมาตลอดจนแบบเอ่อไปอยู่โปแลนด์เก้าเดือนด้วยก็คือไปทำกิจกรรมกับเด็กเนี่ยแหละทีนี้ลึกๆในใจจริงๆอ่ะเฮ้ยอยากลองสอนหนังสือในโรงเรียนเหมือนกันนะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ง่ายๆเนาะที่แบบจะเดินเข้าไปในโรงเรียนแล้วบอกว่าเอ่อขอสมัครเป็นครูค่ะวุฒิครูมีไหมไม่มีเออเรียนจบอะไรมาอ๋อจบบัญชีมาค่ะคือไม่ได้เกี่ยวอะไรไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการเป็นครูเลยนะคะคือเขาก็ไม่ได้รับเราง่ายๆขนาดนั้นถูกปะทีเนี้ยจู่ๆวันหนึ่งก็มีคนหยิบยื่นโอกาสให้ทับทิมค่ะให้ทับทิมเนี่ยเข้าไปสอนหนังสือในฐานะครูคนหนึ่งสอนวิชาภาษาอังกฤษนะคะให้กับเด็กประถมป สี่ ห้า หกเนาะสามชั้นก็ต้องเคลมกันก่อนนะคะว่าทับทิมไม่มีวุฒิครูไม่ได้จบครูมาแต่เนื่องจากว่าโรงเรียนในต่างจังหวัดโรงเรียนในจะพูดยังไงดีโรงเรียนในชนบทอ่ะเขาไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาก็ไม่ได้มีตัวเลือกของคุณครูเยอะ เพราะฉะนั้นด้วยความที่ทับทิมพอจะมีประสบการณ์บ้างไปอยู่ต่างประเทศมาหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบอ่ะมาสอนแทนหน่อยเพราะว่าครูภาษาอังกฤษคนเก่าเขาลาออกไปกระทันหันนะคะทับทิมก็กลับบ้านลำปางเลยพอดีเลยเงี้ยก็ให้ไปสอนนะคะ ก็เนี่ยค่ะก็เลยได้โอกาสเข้าไปเรียนรู้ชีวิตของคุณครูมาเต็มตัวนะคะสองเดือนครึ่งวันนี้ก็จะมาแชร์ให้ฟังนะคะในวิดีโอนี้ต้องบอกก่อนว่ามีอยู่สองส่วนนั่นคือส่วนที่เป็นประสบการณ์ตรงจากทับทิมเองเป็นเรื่องราวเนาะเป็นความจริงนะคะกับส่วนที่เป็น opinion คือความคิดเห็นของทับทิมเองว่าเอ้ยทับทิมเจอเหตุการณ์อย่างนี้เรารู้สึกอย่างนี้คือต้องบอกว่ามันเป็นความคิดเห็นเนาะคนที่ฟังเรื่องราวทับทิมแล้วอาจจะรู้สึกอีกอย่างนึงคิดอีกอย่างนึงก็ได้ต่างคนต่างมุมมองนะคะไม่ว่ากันก็มาแชร์กันได้แบบสุภาพนะคะซึ่งเรื่องของการไปเป็นครูเนี่ยรู้สึกว่ามีหลายประเด็นที่อยากจะมาแชร์นะคะเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้จบในวิดีโอเดียวอาจจะมีหลาย อี พี เนาะและในวิดีโอนี้นะคะก็จะมาพูดเกริ่นๆกันก่อนว่าเอ๊ะไปเป็นครูเนี่ยทำหน้าที่อะไรบ้างทำอะไรบ้างต้องบอกว่าครูในชนบทนะคะไม่ใช่ครูในเมืองเนาะ อ่ะมาเริ่มกันที่วันแรกที่ไปถึงนะคะ เราผ่านสัมพงสัมภาษณ์มาเรียบร้อยแล้วไปถึงปุ๊บก็จะไปคุยกับคุณครูฝ่ายวิชาการเขานะคะเขาก็เอาแผนการสอนมาให้ทับทิมหนึ่งปึก สามปึกสี่สอนสามชั้น ก็คือโชคดีตรงที่ว่าทับทิมไม่ได้จบครูมาเนาะเพราะฉะนั้นเขาก็เอาแผนการสอนของครูคนเก่ามาให้ทับทิมดูว่าเนี่ยต้องสอนตามแผนนี้นะเอาหนังสือมาให้ดูด้วยว่าหนังสือภาษาอังกฤษที่นักเรียนใช้อยู่เป็นแบบไหนสอนอะไรยังไงบ้างและสอนไปแล้วเนี่ยเด็กต้องได้อะไรบ้างจบเทอมนี้เด็กต้องได้อะไรบ้างมีมาตรฐานการเรียนรู้มาหมดเลยซึ่งตอนนั้นทับทิมก็แบบ โอ เอ็ม จี มันคืออะไรแผนการสอนเนี่ยมาตรฐานการเรียนรู้ที่หนึ่งตอน หนึ่งจุดหนึ่งป หกทับหนึ่งป หกทับสองป หกทับสามเนี่ยมันคืออะไรไม่รู้เรื่อง ต้องมานั่งอ่านใหม่ทั้งหมดว่าเฮ้ยมันต้องสอนอะไรบ้างหรอและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคุณครูเขาก็บรีฟมาว่าเเด็กที่นี่นะคะในชนบทอ่ะ เขาค่อนข้างจะต่างกับเด็กในเมืองที่เราสัมผัสมาเพราะว่าส่วนใหญ่ทับทิมอยู่ในเมืองเนาะ ก็คือว่าเด็กไม่ได้แบบไม่ใช่ทุกคนนะเด็กไม่ได้แบบ willing ที่จะรับความรู้ขนาดนั้นคือ เด็กค่อนข้างจะเน้นไปทางกิจกรรมมากกว่ากิจกรรมดีกิจกรรมเด่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราก็โอเครับรู้เข้าใจแล้วก็เออเดี๋ยวลองไปคุยกับเด็กดูก่อนเนาะซึ่งคลาสแรกที่เข้าไปเขาก็จะแบบอลองพูดภาษาอังกฤษดูนิดนึงแบบแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษนะแบบ basic พื้นฐานเลยซึ่งเด็กเห็นได้ชัดว่าเด็กแบบนั่งแบบเวอร์เวอร์ขึ้นมาเลยอะว่าแบบพูดอะไรไม่เข้าใจเหมือนเป็นภาษาต่างดาวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอ่ะโอเคเด็กไม่ได้ตรงนี้เราก็โอเคก็หลังจากนั้นก็จะมีทดสอบแบบเด็กคือเรียกมาอ่านหลายคนว่าแบบเอออ่านได้ไหมเป็นยังไงบ้างเนี่ยเราก็จะเห็นพื้นฐานเด็กนะคะอันนี้คือเป็นการทดสอบความรู้พื้นฐานเด็กไปด้วยที่เราก็จะได้ซึ่งการทดสอบความรู้พื้นฐานเด็กมันก็จะทำให้เรารู้ว่าเอ้ยเราควรจะเริ่มจากตรงไหนถูกไหมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่ะพิมก็กลับมานึกทบทวนว่าเออเราต้องทำอะไรบ้างวางแผนแล้วก็ตั้งเป้าหมายนะคะซึ่งทับทิมก็ตระหนักออกมาว่าการเป็นครูจริงๆเนี่ยมันแตกต่างกับครูอาสานะครูอาสาเจอเด็กแค่แบบ สามสี่ วันห้าวันอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้มีเป้าหมายว่าอะไรมากคือทำให้เด็กสนุกก็พอให้เด็กแบบได้เจอคนใหม่ๆสนุกกับการเรียนรู้อะไรอย่างงี้ก็พอถูกปะแต่การเป็นครูจริงๆอ่ะคือเด็กต้องสนุกด้วยเพราะว่าเราสอนภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่เด็กไม่ได้ใช้เลยในชีวิตประจำวันยิ่งแบบเด็กในชนบทอ่ะไม่ได้ใช้เลยไม่ได้เจอฝรั่งเลยเขาก็แบบไม่ได้คิดว่าภาษาอังกฤษมันสำคัญนึกออกไหมเราอ่ะต้องให้เด็กตระหนักถึงความสำคัญของภาษาอังกฤษแล้วก็สนุกที่จะเรียนรู้กับมันแล้วก็ได้ความรู้ด้วยเรียนสนุกแล้วอย่างน้อยเด็กต้องแบบกลั่นตกตะกอนกันเป็นความรู้อยู่ในหัวบ้างและเอาไปใช้ได้แล้วก็มีพัฒนาการนะคะพิมก็เห็นเด็กแล้วใช่ไหมหลังจากที่เราทดสอบความรู้เด็กมาแล้วเรียบร้อยพิมก็โอเคเดี๋ยวหมดเทอมนี้เรามาดูกันว่าเด็กมีพัฒนาการอะไรไหมเนี่ยคือเป้าหมายคือเด็กต้องมีพัฒนาการก็เริ่มจากตอนเช้านะคะที่เวลาเราไปโรงเรียนถูกไหมเด็กมาโรงเรียนเด็กก็จะสวัสดียกมือขึ้นสวัสดีสวัสดีค่ะคุณพิมพ์อะไรอย่างงี้เราก็หันกลับไปเลย Hello how are you แค่นี้แล้วเด็กก็จะ เออ แบบครูพูดอะไรครูถามอะไรเด็กตอบไม่ได้ค่ะทุกคน how are you เด็กตอบไม่ได้เด็กไม่รู้มันคืออะไรทั้งๆที่ตอนเช้าเวลาเรียนอะตอนบอกชั้นอะเด็กตอบได้แบบนกแก้วทุกขุนทองว่า I'm fine thank you and you อย่างเงี้ยคือทุกคนพูดใช่ไหมบอกฉันแต่พอมาเจอกันข้างนอกแล้วเราก็ทักไป hello how are you ตอบไม่ได้เลย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตอบไม่ได้เลยอาทิตย์แรกนะ <laughs> ก็เลยแบบโอเค เราต้องมาเริ่มกันตรงนี้ก่อนตั้งแต่แรกตั้งแต่พื้นฐานเลยทับทิมก็โอเคหากิจกรรมมาให้เล่นก็คือเป็นเกมดึงมาทั้งหมดเอามาประยุกต์ใช้กับเด็กพวกนี้ให้แบบคือก็ให้เล่นเกมนะคะสอนไปว่า how are you แปลว่าอะไรแล้วตอบว่าอะไรได้บ้างไม่ใช่แค่ I'm fine อย่างเดียวตอบ I'm good ก็ได้ I'm okay ก็ได้หรือจะตอบ so so หรือ not so good ก็ได้ใช่ปะก็คือสอนไปทั้งหมดก็คือผ่านเกมผ่านกิจกรรมนะคะซึ่งทับทิมสอนแบบเดียวกันเลยนะป สี่ ห้า หก สามชั้นประมาณแปดสิบคนนะคะสอนวิธีการเดียวกันเลยเรื่องเดียวกันเลย ซึ่งหลังจากเล่นเกมไปหลังจากสอนไปแล้วเนี่ยเห็นชัดเจนเลยว่ามีพัฒนาการตรงที่ว่าเด็กไม่ยกมือไหว้แล้วนะคะตอนเช้าเด็กจะแบบ hello teacher เราก็จะแบบ hello how are you เด็กก็จะตอบได้ I'm good thank you and you หรือแบบ I'm okay I'm fine อะไรอย่างนี้เด็กก็ตอบเราได้รู้สึกว่าโอ้ happy ฉันสำเร็จแล้วในหนึ่งขั้นนะคะ เออแล้วทีนี้ตอนบอกชั้นก็จะมีอยู่เด็กปห้าเขาก็จะไม่ I'm fine thank you and you แล้วนะเขาจะแบบ I'm good thank you and you แล้วนะ <laughs> ก็เลยรู้สึกอ่ะโอเคดีขึ้นมีพัฒนาการนะคะอ่ะต่อไปนะคะทับทิมก็มานึกถึงเอ่อเรื่องการใช้ในชีวิตประจำวันเนาะเพราะว่าเด็กอ่ะชนบทอ่ะไม่มีโอกาสได้พูดอยู่แล้วไม่เจอฝรั่งอยู่แล้วถ้าเขาไม่พูดกับครูภาษาอังกฤษแล้วเขาจะพูดกับใครนึกออกปะในห้องเรียนวันละหนึ่งชั่วโมงมันก็ไม่พอไม่ใช่ทุกคนที่จะได้พูดอะไรอย่างนี้ทับทิมก็หาโอกาสที่จะให้เด็กได้พูดมากขึ้นโดยการสอนบทสนทนาที่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันแน่นอนก็คือการสั่งอาหารง่ายๆเลย Can I have some จุดๆ please นะคะก็แบบ Can I have some cola please อะไรอย่างนี้เวลาสั่งอาหารสั่งจะซื้อของอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สอนเป็นบทนี้ไปประโยคเดียว only Can I have some จุดๆ please แล้วเด็กก็ฝึกการตอบว่า yes of course แล้วก็ sorry no อะไรอย่างเงี้ยคือผ่านเล่นเกมผ่านกิจกรรมไปนะคะและนอกจากนี้ทับทิมก็ผันตัวเองไปเป็นครูสหกรณ์ค่ะก็คือเช้าเที่ยงเย็นถ้าพิมพ์เข้าสหกรณ์ไปช่วยเขาขายของคือเขาจะมีคนขายอยู่แล้วนะทั้งครูทั้งนักเรียนช่วยกันขายซึ่งพิมก็ไปยืนอยู่ตรงนั้นแหละพอนักเรียนชั้นป สี่ ห้า หกเข้ามาปุ๊บก็จะแบบ hello can I help you อะไรอย่างนี้เนาะทักไปเด็กต้องพูดภาษาอังกฤษก่อนค่ะไม่งั้นครูไม่ขายนะคะอะไรอย่างนี้นักเรียนก็จะแบบ can I have some cola please can I have some ice cream please can I have some snack please ประมาณนี้นะคะก็เป็นการฝึกแบบไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันคนเด็กมาซื้อของทุกวันอยู่แล้วนะคะมันก็จะมีเด็กอยู่สองประเภทนะคือประเภทที่แบบเห็นครูแล้วก็แบบอยากจะพูดอยากจะฝึกพูดนะคะเข้ามาซื้อของตลอดกับเด็กที่แบบถ้าเห็นครูทับทิมยืนอยู่ฉันจะไม่ซื้อฉันจะไปซื้อกับครูคนอื่นฉันจะไปแบบโอ้วันนี้ไม่ซื้อก็ได้อะไรอย่างนี้ <laughs> ก็จะมีอยู่สองแบบนะคะ เออก็นั่นแหละแต่ว่าก็เห็นได้ชัดเลยว่าเด็กพูดได้เด็กๆแบบกล้าพูดมากขึ้นนะคะก็คือไม่เขินอายที่จะพูดนะคะ ก็ถือว่าเฮ้ยตรงเนี้ยภูมิใจนิดนึง ขนาดเด็กบางคนที่เป็นเด็ก เด็กพิเศษอ่ะเขาก็มาซื้อของเขาก็ฝึกพูดภาษาอังกฤษกับทับทิมนะ เออรู้สึกแบบเฮ้ยประทับใจมากดีใจมาก แล้วนอกจากนี้นะคะทับทิมก็ยังมีแบบให้เด็กได้ฝึกพูดมากขึ้นอย่างเช่น พูดแนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษเนาะแล้วก็พูดแบบ conversation ต่างๆ ที่ส่วนใหญ่จะใช้ในชีวิตประจำวันนะคะแบบสอบเลยมาสอบ role play กันเลยอย่างเงี้ยสอบยืนสอบหน้าห้องให้ทุกคนดูกันเลย ก็คือเด็กมันต้องแบบบังคับให้พูดนิดนึงอะเนาะเด็กอายเด็กไม่เคยพูดมาก่อนอะไรประมาณนี้ ก็หลังจากที่ผ่านบทเรียนพวกนี้ไปเนาะก็มีเด็กมาคุยกับพี่พิมพ์หลายคนว่าแบบครูคะหนูไม่เคยแบบพูดภาษาอังกฤษได้ยาวขนาดนี้มาก่อนเลยเนี่ยหนูจำได้ทุกประโยคเลยที่ครูบอกให้หนูพูดอะก็ <laughs> โอเค ถึงแม้มันจะเป็นการท่องจำแต่คืออย่างน้อยเด็กได้ฝึกพูดเด็กรู้ว่าที่พูดไปมันหมายความว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ประทับใจมาก แล้วก็มีให้ฝึกร้องเพลงด้วย เพราะว่าอย่างที่เรารู้ๆกันว่าภาษาอังกฤษมันเป็นอะไรที่เราต้องฝึกพูดตลอดถูกไหมมันถึงจะแบบพูดได้คล่องปาก บางทีแบบเรารู้แหละว่าเราต้องพูดอะไรแต่แบบไม่เคยพูดมาก่อนเลยมาลิ้นแข็งมันติดอยู่ที่ปากเนี่ยอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าเออถ้าแบบสมมติไม่ได้เจอครูภาษาอังกฤษ ไม่รู้จะคุยกับใครเลย วิธีการที่จะฝึกภาษาอังกฤษได้ง่ายที่สุดก็คือการร้องเพลง เพราะฉะนั้นพิมก็เลยสอนเพลงภาษาอังกฤษไปด้วยนะคะ เพลงง่ายๆเลย Let It Go ของดิสนีย์นะคะ Frozen ก็เอาเด็กไปก็เอาไปสอนเด็กแบบทั้งเดือนน่ะ ก็คือสี่สัปดาห์ สัปดาห์ละหนึ่งคาบ ก็ป หก กับป ห้า นะคะ ที่สอนก็เด็กก็จะแบบ let it go let it go ไปเรื่อยๆ ก็คือสอนแบบว่าต้องร้องให้ได้อ่ะสี่สัปดาห์แล้วสอบด้วย อย่างน้อยก็คือฝึกออกเสียง ฝึก linking sound อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเด็กก็ร้องได้นะคะ ก็ถือว่าโอเค แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีแบบเอ่อ คล้ายๆกับวิจัยในชั้นเรียนนิดนึงก็ตรงที่ว่าเด็กอ่ะพื้นฐานไม่เท่ากันถูกปะเด็กบางคนป สี่ ป ห้า ป หกอ่ะในหนึ่งห้องนะจะมีอยู่ประมาณสองคนหรือหนึ่งหรือสองคนที่ไม่รู้ เอ บี ซี เลย คือให้เขียนถ้าพี่มาทดสอบเด็กให้เขียน A ถึง Z ใช่ปะจะมีอยู่แบบส่วนหนึ่งในห้องที่ไม่ได้ A ถึง Z เลยเขียนได้แค่ A B C แล้ว blank ว่าง ไม่รู้เลยว่าตัวนี้อ่านว่าอะไร ไม่รู้เลยว่าตัวนี้คืออะไร อะไรอย่างเงี้ย มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นป สี่ ป ห้า หรือป หก มี แล้วก็จะมีเด็กหลายคนที่ตัวหนังสือไม่สวย ไม่สวยไม่พอนะ อ่านไม่ออก ก็คือแบบเขียนอะไรออกมาอะไรอย่างนี้ ซึ่งก็อย่างที่น่าจะเข้าใจกันว่าการเขียนตัวอักษรน่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอะไรก็ตามภาษาไทยอ่ะ เราวิธีการเขียนถ้าตัวไหนที่มันมีหัวที่มีวงกลมเราต้องเริ่มจากหัวก่อนถูกปะ มันคือหลักการเขียน ภาษาอังกฤษก็เหมือนกัน มันคือหลักการเขียนว่า เออ ถ้าเป็นตัวเนี้ยต้องเริ่มจากด้านซ้ายไปขวานะ ต้องเริ่มจากจุดนี้ไปจุดนี้นะเนี้ยมันถึงจะถูกนะคะ เพราะฉะนั้นก็ดึงเด็กมาประมาณ สี่ห้า คน ห้า คนหรือ หก คนนี่แหละ เอามาคัด A ถึง Z ใหม่ ซึ่ง ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะมีเยอะกว่านี้ที่เขียนเราอ่านไม่ออกแต่เราไม่สามารถที่จะดูเด็กได้ทุกคนขนาดนั้นอ่ะทับทิมอ่ะลงทุนซื้อสมุดให้เด็กเลยนะแล้วก็เรียกเด็กหกคนนี้มาหลังเลิกเรียนที่มันจะมีคาบว่างก่อนกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้เด็กมาห้ามเล่นมาคัดให้เสร็จก่อนก็นั่งคัดไปวันละแบบ สี่ห้า ตัวนะคะคัดแบบเต็มหน้ากระดาษเลย ก็ แบบว่าเออต้องฝึกดูแบบเฮ้ยต้องลากเส้นนะตัว G ตัว Y หางต้องยาวลงมาต่ำกว่าเส้นบรรทัดนะอะไรอย่างเงี้ยตัว N ตัว H ต่างกันยังไงหางตัวนี้ต้องยาวกว่านะอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็คือให้เด็กคัดใหม่เลยเหมือนอารมณ์เหมือนเป็นวิจัยในชั้นเรียน <laughs> แต่ว่าก็แบบเป็นวิจัยของตัวเองว่าแบบเฮ้ยหลังจากนั้นเนี่ยก็เด็กก็เขียนได้โอเคขึ้นเขียนได้แบบอ่านออกมากขึ้นนะคะซึ่งถ้าพี่มาตรวจสมุดเด็กบ่อยมากก็คือแทบจะทุกวันเลยที่แบบให้จดบนกระดานให้จดตามบนกระดานอธิบายทำแบบฝึกหัดอะไรเรียบร้อยพิมก็จะให้เด็กส่งสมุดแล้วมาตรวจนะคะพอตรวจเสร็จแล้วเราก็ต้องมาติ๊กว่าเออเด็กคนนี้ส่งแล้วนะแล้วก็มานับคะแนนสมุดว่าเออเด็กส่งครบไหมเด็กส่งกี่ครั้งในหนึ่งเทอมนี้อะไรประมาณนี้นะคะเนี่ยเยอะงานละเอียดยิบย่อยมากนอกจากสอนแล้วยังต้องตรวจสมุดตรวจการบ้านอีกแล้วก็ต้องเช็คอีกว่าใครส่งหรือไม่ส่งตามเด็กอีกส่งค่ะส่งงานครูด้วยค่ะ <laughs> โอ้เยอะมากเด็กอะนักเรียนอะเรียนทั้งหมดเจ็ดชั่วโมงต่อวันนะคะทับทิมอะตารางสอนหลักๆเลยนะตอนที่คุยกันไว้ตั้งแต่แรกทับทิมจะได้สอนแค่ภาษาอังกฤษสามห้องใช่ไหมป สี่ ห้า หกซึ่งวันหนึ่งจะได้สอนอยู่สามชั่วโมงแต่พอเริ่มสอนไปก็จะมีแบบครูไม่พออ่ะครูไปทำโน่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยทิมก็จะได้รับคาบแนะแนวของป หกมาด้วยเพราะว่าเป็นครูประจำชั้นเนาะแล้วก็ เป็นครูแบบมีติดธุระเราก็สอนแทนเงี้ยบางวันน่ะสอนสี่ชั่วโมงบางวันสอนห้าชั่วโมงบางวันสอนหกชั่วโมงไปเลยนะคะรัวๆ <laughs> เออก็นั่นแหละเหนื่อยมากช่วงแรกๆที่ไปสอนนะคือแบบเสียงหายอะเสียงไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้นอกจากภาษาอังกฤษแล้วนะคะทิมก็สอนแนะแนวด้วยของป หกเนาะซึ่ง ก็ไม่ใช่ครูแนะแนวมาก่อนก็ไม่รู้สอนอะไรเหมือนกันก็เลยแบบหยิบเอาอะไรที่เป็นในชีวิตประจำวันมาสอนอย่างเช่นมีการให้ทดสอบความคิดสร้างสรรค์เด็กผ่านกิจกรรมนู่นนั่นมาดูกันว่าเออเด็กแต่ละคนมีความคิดสร้างสรรค์แค่ไหนอะไรอย่างนี้แล้วก็จะมี thank you day กับ appreciation day ก็คือว่าอย่าง thank you day ก็จะเป็นวันที่ฝึกพูดขอบคุณคนอื่นว่าเอ๊ะวันนี้เราพูดขอบคุณมาแล้วกี่ครั้งนะเราออกจากบ้านพ่อแม่ให้ตังมาเนี่ยเราขอบคุณคุณพ่อคุณแม่หรือยังนะอะไรอย่างนี้เป็นการฝึกพูดขอบคุณผ่านกิจกรรมเนาะให้เด็กๆเนี่ยได้มีโอกาสได้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนในห้องต้องคิดให้ออกแล้วว่าเพื่อนคนนี้ทำความคุณงามความดีอะไรกับเราไว้เราถึงต้องขอบคุณเขามีเรื่องอะไรบ้างขอบคุณนะที่ไปส่งเราเข้าห้องน้ำขอบคุณที่เราไปส่งเราซื้อของนะขอบคุณที่ยืมเงินนะขอบคุณที่สอนงานเรานะสอนการบ้านเรานะขอบคุณที่แบบเอ้ยเล่นเกมด้วยกันนะขอบคุณที่ให้ยืมดินสอให้ยืมปากกาให้ยืมยางลบนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือและนอกจากนี้ก็ยังมี appreciation day ก็คือวันที่พูดชื่นชมคนอื่นนะคะก็กิจกรรมเหมือนเดิมนั่นแหละให้นักเรียนเนี่ยฝึกหาข้อดีของเพื่อนๆพูดชื่นชมเพื่อนๆทุกคนว่าเพื่อนแต่ละคนมีข้อดีอะไรบ้างแล้วชมเขานะคะเพราะพิมรู้สึกว่าสังคมเราสมัยเนี้ย เอ่อมองเห็นแต่ข้อเสียของคนอื่นอะเรามองเห็นข้อเสียของคนอื่นที่แบบว่าเฮ้ยอ้วนขึ้นปะเนี่ยเฮ้ยดำขึ้นปะเนี่ยเฮ้ยแบบทำไมเตี้ยจังเลยอะอะไรอย่างเงี้ยมีการบูลลี่กันเราพูดคำเหล่านี้ออกไปแบบอัตโนมัติเพราะเราเห็นน่ะเราเห็นข้อเสียของคนอื่นแล้วเราพูดออกมาโดยอัตโนมัติเลยไม่คิดเลยว่าคำพูดนั้นน่ะจะทำร้ายจิตใจคนอื่นหรือเปล่าคนฟังหรือเปล่านะคะ ก็เลยพยายามเออยัดกิจกรรมนี้ให้กับเด็กทำก็ต้องไปหาว่าให้เด็กได้ฝึกมองหาข้อดีของเพื่อนๆซึ่งบอกเลยว่าเป็นมันยากมากเด็กแบบคิดนานมากว่าเฮ้ยจะเขียนให้เพื่อนคนนี้ยังไงดีเขียนให้อย่างนี้ยังไงดีนะคะก็ต้องฝึกนะคะเรื่องพวกนี้ต้องฝึกอย่างเช่น วันนี้เธอสวยจังเลยเฮ้ยทำไมเธอเป็นคนใจดีจังเลยเฮ้ยทำไมเธอพูดเพราะจังเลยทำไมเธอเรียนเก่งจังเลยอะไรอย่างนี้เนาะเธอเรียนเก่งจังเธอแบบว่าขยันจังเลยอะไรอย่างนี้สำหรับบางคนที่คิดยากมากๆก็อาจจะเป็นแบบเฮ้ยเธอเล่นเก่ง เฮ้ยเธอเล่นเกมเก่งจังเลยทำไมเธอวิ่งเร็วจังเลยเล่นกีฬาเก่งจังเลยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะหล่อจังเลยสวยจังเลยน่ารักจังเลยอะไรก็ว่ากันไปเป็นการชมนะคะเนี่ยก็ให้เด็กได้ฝึกมองเห็นข้อดีของคนอื่นให้มากขึ้นเนาะ ก็ทับทิมถือว่ามันเป็นอะไรที่อยากจะสอนเขา และนอกจากนี้นะคะการเป็นครูมันไม่ได้จบแค่นี้ค่ะมันไม่ได้จบแค่ในห้องเรียนมันไม่ได้แค่จบแค่ในวิชาการเราต้องมาดูเรื่องมารยาทเด็กด้วยพฤติกรรมเด็กด้วยนะคะก็อย่างที่บอกว่าเด็กที่นี่ค่อนข้างจะพิเศษ <laughs> แบบว่า สอนอยู่ดีๆพูดหน้าห้องอยู่ดีเด็กหลังห้องเดินมาหน้าห้องบอกว่ามาขอยืมดินสอหน่อยเด็กจากซ้ายเดินมาขวาบอกว่าขอยืมปากกาหน่อยขอยืมกระดาษหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแบบสอนสอนอยู่ดีๆเด็กยืนขึ้นมาแล้วก็แบบชะเง้อมองมองซ้ายมองขวาแบบเธอยืนขึ้นมาทำไมอ๋อไม่มีอะไรแล้วก็นั่งลง นั่นแหละคือแบบ <laughs> งงๆไปนะคะก็แบบคือเหมือนเด็กหลายคนบางคนคือเหมือนแบบค่อนข้างจะสมาธิสั้นนิดนึงอะค่ะหรือไม่ก็เอ่อพูดอยู่ดีๆเด็กก็คุยกันแบบคุยกันแบบหึ่งๆค่ะนึกออกไหมแบบใครพูดอะเสียงใครอะอะไรอย่างเงี้ย เด็กไม่ได้แบบตั้งใจฟังขนาดนั้นนะคะจะบอกว่าทับทิมแทบจะไม่เคยนอกเรื่องเลยแบบสอนสอนอยู่เนี่ยคืออยู่ในเรื่องที่สอนโฟกัสการสอนอย่างเดียวเพราะว่าพอพูดนอกเรื่องปุ๊บเด็กก็จะฟังอยู่ประมาณสักนาทีนึงแล้วเด็กก็จะพูดเออเนี่ยเหมือนกันเลยแล้วเด็กก็จะเริ่มคุยกันเอง <laughs> ก็โอเคคุยกันเองแล้วใช่ไหมไม่ได้สนใจครูแล้วใช่ไหมโอเคกลับมากลับเข้าสู่บทเรียนของเรา <laughs> ก็คือแบบไม่พูดนอกเรื่องเลยจะสอนอย่างเดียวนะคะจนหมดคาบหนึ่งชั่วโมง แล้วก็จะมีเรื่องมารยาทเด็กที่แบบเด็กไม่ค่อยฟังครูอย่างเช่นผอ.ยืนพูดอยู่เด็กก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ย เออทับทิมก็เลยแบบต้องแตะเรื่องมารยาทกันนิดนึงว่าแบบเออผู้ใหญ่พูดนะไม่คุยกันนะอะไรอย่างงี้แล้วก็จะมีปัญหาแบบ เด็กป สี่อ่ะเด็กผู้ชายเปิดกระโปรงเด็กผู้หญิงนะคะก็อบรมกันไปบางทีก็จะมีเด็กที่แบบค่อนข้างจะพูดเป็นคำพูดที่คุกคามทางเพศอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องอบรมสั่งสอนกันไปนิดนึงนะคะหรือเป็นเรื่องของการบูลลี่กันในห้องมีแบบว่าถ้าพิมพ์ปล่อยทำกิจกรรมใช่ไหมเออแบบว่าถ้าพิมพ์ปล่อยทำแบบฝึกหัดใช่ไหมแล้วก็หันไปอีกทีนึงเนี่ย เด็กผู้ชายนั่งอยู่โดนผู้หญิงรุมก็คือผู้หญิงสี่ห้าคนยืนรุมอยู่ที่โต๊ะแล้วก็ด่าด่าแบบด่าแบบจิกหัวด่าคำพูดแบบแรงมาก จนแบบทับทิมยืนอยู่หน้าห้องแล้วเธอยังกล้าด่ากันขนาดนี้หรอ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เลยแบบต้องตักเตือนกันไปนะคะ ก็อยากจะบอกว่ามันเป็นการฝึกตัวเองที่ดีมาก ก็คือหมายถึงว่าทับทิมก็ได้ฝึกขันติตัวเองด้วย ฝึกความอดทน ฝึกที่จะกลั่นคำพูดออกมา เพราะว่าที่ทับทิมไม่อยากด่าเด็ก เพราะเรา เพราะเด็กในวัยเนี้ย ถ้าเราด่าไปอ่ะ เขาจะจำคำพูดเรา แล้วก็บางทีอาจจะแบบฝังลงในจิตใจไปตลอดชีวิต เราด่าเด็กวันเนี้ย เด็กโกรธเราไปตลอดชีวิต อะไรอย่างเงี้ย คือถ้าที่มาบอกเด็กทุกห้องเลยว่าถ้าพี่มาเป็นครูเนี่ย สิ่งที่ทับทิมไม่อยากทำที่สุดก็คือการด่าเด็ก เพราะถ้าทับทิมด่าไปอ่ะ ทับทิมรู้ตัวว่าเป็นคนด่าเจ็บ ด่าแรง คือไม่ได้พูดคำหยาบนะ แต่เป็นคนด่าเจ็บ คือถ้าด่าไปปุ๊บ เธอจะเกลียดฉันไปตลอดชีวิต <laughs> เพราะฉะนั้นฉันก็เลยไม่อยากด่าอะไรอย่างนี้ แต่ว่าก็สอน เราก็เลยต้องไปหาคำพูดที่แบบ ที่มันฟังแล้วโอเค แล้วเด็กเอากลับไปคิดได้อะ เออ มาพูดให้เด็กฟัง เนี่ยก็จะเป็น challenge อีกอย่างหนึ่งที่ต้องมากลั่นคำพูดเพื่อให้แบบไม่ได้กระทบกระทั่งจิตใจ ไม่ได้ฝังใจนักเรียนไปมากกว่านี้ แต่ก็ต้องบอกเด็กก่อนว่าเฮ้ยครูสอนนะ อันนี้เธอมีเคยมีคนสอนเธอไหม ถ้าไม่มีครูสอนนะ อะไรอย่างเงี้ย ต้องบอกกันไปก่อนทีนี้นะคะ นอกจากกิจกรรมในห้องเรียน กิจกรรมวิชาการแล้วเนี่ย การเป็นครูยังไม่จบแค่นั้นนะคะ เราต้องร่วมกิจกรรมของโรงเรียนด้วยค่ะ โรงเรียนที่พิมสอนน่ะเป็นโรงเรียนวัดนะคะ โรงเรียนพุทธ ก็จะมีกิจกรรมงานวัด กิจกรรมกฐิน อะไรอย่างเงี้ย ก็คือต้องเข้าไปร่วมกิจกรรมกับเขา แล้วก็กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ รณรงค์ ทำความสะอาด เอ่อ ลอยกระทง อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ไปร่วมกิจกรรมกับเขา และที่ proudly present มากที่สุดก็คือกิจกรรมวันฮาโลวีนค่ะทุกคน ก็เป็นกิจกรรมที่รับผิดชอบเองนะคะ พี่หมารับผิดชอบโครงการนี้เอง ด้วยความที่ฮาโลวีนมันอยู่สิ้นเดือนตุลาเนาะ เราก็ยังสอนอยู่อะไรอย่างนี้ เราก็อยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมาให้มันเป็นตำนาน <laughs> เพราะโรงเรียนนี้ไม่เคยทำกิจกรรมฮาโลวีนมาก่อน เด็กหลายๆคนไม่รู้จักฮาโลวีน ก็ทัพทิมอะเริ่มสอนตั้งแต่ต้นเดือนตุลาเลย เพราะมันมีในเนื้อหาภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ก็สอนเด็กป สี่ ห้า หก นะคะ ว่าแบบเออมีประวัติความเป็นมายังไง มีกิจกรรมอะไรบ้าง มีความสำคัญยังไง อะไรอย่างนี้ แล้วหลังจากนั้นทัพทิมก็ไปคุยกับทางวิชาการทางผอ.อะไรอย่างนี้ ว่าทัพทิมอยากทำกิจกรรมฮาโลวีนเราทำอะไรได้บ้างคะ อยากให้ทำในรูปแบบไหนคะ ก็ไปคุยกับเขานะคะ ทัพทิมก็โอเค ทำแบบนี้แบบนี้นะ ทำเขียนโครงการไปเสนอเขานะคะ แล้วก็ได้งบออกมาจำนวนนึงเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นตัวเลขที่น่ารักน่ารัก ก็มาวางแผนกันต่อว่าเราทำกิจกรรมอะไรบ้าง มีของรางวัลอะไรบ้าง อะไรอย่างนี้เนาะ ซึ่งต้องบอกว่าตอนแรกนึกว่าจะได้ทำทุกอย่างคนเดียว แต่ทางโรงเรียนก็ให้ความร่วมมือดีค่ะ ทางผู้บริหารเขาก็แจกจ่ายหน้าที่ให้กับคุณครูหลายๆคนมาช่วยทับทิมด้วย มาช่วยในเรื่องของการจัดเวทีการคุมเด็กอะไรอย่างนี้ เป็นกรรมการตัดสินโน่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ทับทิมก็ไปดึงเอาคณะกรรมการนักเรียนที่ปกติแล้วก็ไม่ค่อยมีบทบาทอะไรมาก แต่งานนี้ทับทิมรู้สึกว่ามันเป็นงานที่คณะกรรมการนักเรียนต้องได้เรียนรู้ว่ามันเป็นกิจกรรมของโรงเรียนนะ เธอต้องเป็นแบบหลักในการช่วยครูนะ ก็คือเอาเด็กมาช่วยงานทั้งหมดนะคะ เป็นเด็กคณะกรรมการนักเรียน ก็เลยแบบ อืม เออเด็กก็เป็นการฝึกเด็กไปด้วยให้เด็กมีประสบการณ์ทำการทำกิจกรรมไปด้วยนะคะก็เอาเด็กมาช่วยงานเนาะก็มีตั้งแต่การจัดบอร์ดให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับคำศัพท์วันฮาโลวีนแล้วก็มีตกแต่งเวทีเขียนผ้าเขียนป้ายตกแต่งเวทีโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย รวมไปถึงการเป็น staff ในการในวันจริงด้วยทับทิมก็จะมีประกวด ตกแต่งประตูห้องเรียนในธีมฮาโลวีนนะคะอันเนี้ยตอนแรกอะทับทิมตั้งใจให้ทุกห้องอะจัดก่อนที่จะถึงวันงานประมาณ สามสี่ วันเพื่อให้โรงเรียนอะดูมี feel ของฮาโลวีนมาบ้างแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาไม่จัดเลยถึงวันที่เราบอกว่าเฮ้ยเป็น deadline ที่จะต้องประกวดตัดสินแล้วนะเขาก็ยังไม่จัดกันแต่สุดท้ายอ่ะเขามาจัดในวันก่อนที่เราจะจัดกิจกรรมฮาโลวีนอย่างเช่นเราจะจัดกิจกรรมวันฮาโลวีนวันพฤหัสเขาจัดกันวันพุธเราก็ให้คะแนนกันเช้าวันพฤหัสอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ เป็นอะไรที่แบบประทับใจมากตรงที่ทุกคนทำทุกห้องอ่ะทำออกมาได้ดูดีดูแบบเฮ้ย ดีใจมากเลยที่ทุกคนมีส่วนร่วมในกิจกรรมนี้นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วอะไรอย่างนี้นะคะและในวันฮาโลวีนเนี่ยเราก็จะมีแบบให้เด็กออกมาเอ่อทำกิจกรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นการแสดงของเด็กการให้ความรู้แล้วตอบคำถามแล้วก็เล่นเกมกินขนมและไฮไลท์ที่สุดก็คือการประกวดแต่งชุดแฟนซีนะคะก็คือให้เด็กเป็นตัวแทนห้องเนี่ยแต่งแบบผีมานะคะคือต้องบอกก่อนว่าฮาโลวีนครั้งนี้ที่ทีมจัดขึ้นน่ะมันเป็นกิจกรรมครั้งแรกของโรงเรียนนี้เลยนะเด็กหลายๆคนไม่ได้รู้จักกิจกรรมฮาโลวีนมาก่อนแต่เด็กสามารถแต่งตัวฮาโลวีนออกมาได้แบบอลังการมากมาประกวดกันแบบเท่าที่เห็นแล้วแบบเฮ้ยความคิดสร้างสรรค์มาเฮ้ยน่ากลัวมากอะไรอย่างเงี้ยคือแบบประทับใจมากประทับใจมากคือ ไม่รู้ทับทิมคือไม่รู้ว่าคนอื่นเขารู้สึกยังไงกับกิจกรรมนี้ที่ทีมจัดขึ้นนะทีมทำแบบประเมินละแต่ ส่วนตัวเป็นตัวผู้จัดเองตัวคนที่แบบวิ่งแม่งานวิ่งเป็นพิธีกรด้วยไป run through run คิวอะไรอย่างงี้ด้วย คือเห็นออกมาแล้วแบบประทับใจทุกกิจกรรมที่จัดขึ้นแบบเออประทับใจมากเด็กให้ความร่วมมือดีมากคุณครูให้ความร่วมมือดีมากนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าบรรลุเป้าหมายมากนะคะฉันจะทำให้มันเป็นตำนานฉันอยู่แค่สองเดือนครึ่งแต่ฉันจัดกิจกรรมวันฮาโลวีนครั้งแรกของโรงเรียนนะคะ <laughs> และทำออกมาได้ดีด้วยชมตัวเอง <laughs> อ๋อนอกจากนี้หน้าที่สุดท้ายของการเป็นครูก็คือการออกข้อสอบแล้วก็ประเมินผลเนาะให้คะแนนเด็กทำคะแนนโอ้โหก็ออกข้อสอบไปทั้งหมดหกชุดนะคะข้อสอบปลายภาคเรียนที่หนึ่งแล้วก็มานั่งทำคะแนนทำคะแนนเสร็จปุ๊บก็ต้องมานั่งสอบแก้ตัวกับเด็กด้วยเพราะเด็กสอบผ่านเอาเอาแค่ตัวข้อสอบนะเด็กสอบผ่านจริงๆอะ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นก็ต้องมานั่งสอบแก้ตัวใหม่นะคะก็โอ้ยกว่าจะทำอะไรเรียบร้อยแล้วคือเสียงแหบกันไปอีกหนึ่งรอบ แล้วหลังจากสอบแก้ตัวเสร็จปุ๊บก็ต้องมานั่งทำคะแนนแล้วก็มันก็จะมีเด็กประเภทที่แบบไม่ถึงห้าสิบคะแนนอะจะติดศูนย์อะไรอย่างเงี้ยคือต้องไปจี้เด็กไปง้อเด็กว่าเฮ้ยทำงานอันนี้สิทำอันนี้สิทำอันนี้สิแล้วเอามาส่งครูนะไม่งั้นเธอจะไม่ถึงห้าสิบคะแนนนะแล้วมันก็จะมีเด็กอยู่สองแบบก็คือเด็กที่กระตือรือร้นที่จะโอเคผมส่งครับผมส่งครับอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็เต็มใจที่จะบวกคะแนนให้แต่ก็จะมีเด็กบางคนที่แบบ หายไปเลย <laughs> ไม่สนใจแล้วอะไรอย่างนี้ก็มีนะคะก็นั่นแหละเราก็ ต้องเคลียร์ตรงนี้กันไป ช่วยช่วยกันไป <laughs> การศึกษาไทยค่ะ
การศึกษาไทยค่ะ
ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการเป็นครูของทับทิมนะคะ ครั้งหนึ่งในชีวิตประสบการณ์ที่หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว ก็ต้องขอใช้โอกาสนี้ขอบพระคุณผู้มีพระคุณทุกท่านที่หยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับทับทิมที่ช่วยแนะนำความรู้อะไรหลายๆอย่างให้กับทับทิมนะคะ เกี่ยวกับการเป็นครูเนาะหาที่ไหนไม่ได้แล้วในชีวิต ก็ต้องบอกว่าสนุกตอนทำอ่ะเหนื่อยมาก แต่บอกว่าแต่มันก็สนุกอะครั้งหนึ่งในชีวิตอะ เออได้แบบได้ฝึกโน่นนี่นั่นได้ฝึกจิตวิทยากับเด็กด้วยได้ฝึกสอนด้วยได้ฝึกการพูดอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ก็เรื่องนี้มีหลายประเด็นที่อยากจะพูดถึงเนาะเพราะฉะนั้นวิดีโอวันนี้ก็จะมีประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอถัดไปนะคะใครมีอะไรอยากจะแชร์แชร์ได้เลยนะอยากอ่านความคิดเห็นของทุกคนเหมือนกันนะคะเจอกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ